กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะในช่วงที่สองของรายการของเรานะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับน้ำพริกครัวเจ๊แอนรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งเธอออกผลิตภัณฑ์คือน้ำพริก
ใครๆก็สงสัยว่าเป็นนางงาม
แล้วน้ำพริกของเธออร่อยมากนะคุณผู้ชมนะฮะทำไมภาพภาพหายไป ชอบแอนโทเนียทำน้ำพริกมากเลยคุณผู้ชมนะคะมีทั้งหมดห้าสูตรห้ารสชาตินะคะ น้ำพริกกากหมูอันนี้ต้องบอกว่าโคตรอร่อยกรอบเปิดมาก็นึกว่า snack แต่จริงๆก็คือน้ำพริกเพราะกากหมู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินคลุกกับข้าวยังไงก็อร่อยนะฮะน้ำพริกเห็ดเข็มทองรสต้มยำนะคะครบเครื่องรสต้มยำนะคะแล้วก็มีรสชาติอูมามิไม่มีเนื้อสัตว์นะคะน้ำพริกแซลมอนไข่เค็มอุดมด้วยเนื้อแซลมอนคลุกเคล้าไปด้วยเนื้อไข่เค็มนะคะกินกับอะไรก็อร่อยนะคุณผู้ชมนะคะสูตรที่สี่น้ำพริกอกไก่สูตรเด็ดเผ็ดร้อนเข้ากับทุกเมนูเลยทีเดียวนะคะสูตรที่ห้าน้ำพริกจริงจังหมาล่าแซ่บนัวด้วยเนื้อปลาจริงจังนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีความนัวของรสชาติของหมาล่า อร่อยถูกใจอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นนะคะสี่กระปุกเหลือเพียงสามร้อยเจ็ดสิบบาท สี่กระปุกเหลือเพียงสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างแล้วก็สั่งกันได้เลยบางคนเป็น เอฟ ซี ใน TikTok บอกว่าสั่งมาแล้วสามชุดนะคุณผู้ชมนะคะบางคนก็บอกสั่งหนึ่งชุดขอทดลองกินก่อนได้ไหมแนะนำกากหมูกับจริงจังหมาล่าอร่อยมากอร่อยมากนะคุณผู้ชมขานะคะ เพิ่งเข้าบ้านกันไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะสำหรับการประกวด Mister Global นะคะ MisterGlobalThailand นะคะมี ยี่สิบ หนุ่มหล่อนะคะ ยี่สิบ คนสุดท้ายประกาศเข้าบ้านเป็นบ้านหรูเลยจ้ะตรงรามอินทราเลยนะคุณผู้ชมนะคะวัชรพลรามอินทราเลยเพิ่งประกาศกันเข้าไปนะคะแต่มีน้องคนหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วพี่เต๋าก็เคยเจอเขาตอนที่ก่อนที่จะมีการประกวดเป็นรอบ ยี่สิบ คนเนี่ยเขาก็จะมาในรอบ สามสิบ คนสุดท้ายก่อนนะคะมันก็จะมีคนประมาณ แปด คนเนี่ยตกรอบนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะก็คือผู้เข้าประกวดท่านหนึ่งนะคะซึ่งนะคะก็โดนคุณแต๋ง afteryum เนาะได้ถามเกี่ยวกับประเด็น sexual harassment เนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการคุกคามทางเพศอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็น้องเขาก็ตอบแล้วก็ตอบเนี่ย ค่อนข้างที่จะตกใจในคำถามเพราะว่าคนอื่นก็จะโดนคำถามง่ายแต่น้องเขาไปเดินไปโดนคำถามยาก แล้วก็แม่ตือแม่ของพี่เต๋าเองเนี่ยก็ถามว่าเออมันทำไมมันเกิดอะไรขึ้นผู้ทุกคนสงสัยว่ามันเกิดอยากให้เขาเล่าแต่น้องเขาก็ เขาอาจจะตกใจแล้วก็กังวลใจแล้วก็คือง่ายๆคือตกใจมันก็เลยทำให้คำตอบของเขาออกมาไม่ดีเท่าที่ควรเพราะหลายคนก็สงสัยว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงหรือเปล่าทีนี้เนี่ยผลกระทบมันไม่ได้เกิดแค่นั้นคุณผู้ชมนะคะคือทุกคนก็สงสัยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นในกองประกวดนะคะเขาก็ถามถามอาจจะมีการใส่อารมณ์บ้างอันนั้นก็เป็นมีมของแต่ละ แต่ละเวทีเพื่อให้มันมีประเด็นขึ้นมาแต่เขาสงสัยแล้วก็ถามเพื่อที่จะให้ขอโทษแล้วก็ยอมรับแต่น้องเขาก็ยังตอบไปเรื่อยเปื่อยเฉยๆแต่โดยส่วนตัวที่ได้เจอน้องเขาในวันนั้นที่สตูมูนสตาร์เป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารักเป็นคนนิสัยดีแล้วก็เป็นคนที่ nice เป็นคน sincerity เป็นคนน่ารักมากนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเก็บตัวที่เกาะเต่าด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันได้รับผลกระทบกับชีวิตเขาถูกต้องไหมลัน มันได้รับผลกระทบกับชีวิตเขาเขาก็เลยทำคลิปนี้ออกมาเดี๋ยวเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
คำถามที่ผมได้คืออผมคุกคามทางเพศของผู้เข้าประกวดจริงไหมนะครับ ใช่ครับสำหรับผมมันจำเป็นต้องมาชี้แจงและอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าในเมื่อทุกคนไปเกาะเต่าเพื่อเก็บตัวทุกวันที่มีกิจกรรมบนเกาะเต่าทุกคนจำเป็นต้องมีเพื่อนใช่ไหมครับการหยอกล้อเล่นระหว่างเพื่อนกับผม แค่การกอดคอโอบเอวตามประสาเพื่อนสนิทเราทำเราหยอกล้อเล่นกันด้วยความสบายใจนะครับ แบบนี้ระหว่างเพื่อนสนิทกันยังถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศไหมครับ และถ้าแฟนคลับและท่านผู้ชมที่ติดตามเวทีนี้ เกิดข้อสงสัยว่าน้องๆเขาสบายใจหรือไม่สบายใจผมอยากเรียนว่า คุณควรถามเจ้าตัวเขานะครับ การถามถึงเจ้าตัวโดยตรงมันเป็นวิธีที่น่าจะเคลียร์มากกว่าผมพยายามชี้แจงผมพยายามรักษาหน้าของกองผมพยายามรักษา หน้าของคณะกรรมการและผู้รับชมจากทางบ้านผมพยายามชี้แจงว่าถ้าไม่เชื่อรบกวนถามน้องๆเขาได้ไหมครับแต่สรุปแล้วเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกลับไม่มีเวลาให้ผมและไล่ผมลงจากเวที มันยากสำหรับผมครับในการใช้คำสั้นๆได้ใจความและเข้าใจ และในวินาทีนั้นบนเวที มันกดดันผมมากผมอยากให้กรรมการที่ตั้งคำถามผมออกมาพูดด้วยเจตนาความรู้สึกของท่านมีเจตนาอะไรบ้างเพื่อให้ผมและสังคมได้เข้าใจด้วย
อืมนะคะเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะแต่วันนั้นเนี่ยในการถามเนี่ยนะคะก็คือ ก็ เขาต้องการแค่คำว่าขอโทษจากน้องผู้เข้าประกวดว่าเออขอโทษครับผมผมไม่รู้จริงๆนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราเข้าใจความรู้สึกของน้องเขานะว่าเขาตกใจเขาเจอคำถามนี้เสร็จเขาตกใจเพราะว่า โดยส่วนตัวหลังเวทีเขาเป็นคน alert เป็นคนที่ nice เป็นคนที่ sincere มากแล้วก็พอเขาเจอคำถามแรงเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ตกใจพอเขาตกใจเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้คำตอบเขาดูเตลิดไปหมดนะคะ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะคะการใส่อารมณ์อารมณ์ของกรรมการแบบมันก็เป็นแค่มีมเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะแต่เขาอยากให้ขอโทษเฉยๆว่าผมไม่ทำแล้วครับพี่ผมแค่เล่นกันสนุกสนานแต่ น้องเขาตกใจไงนั่นเข้าใจไหมกดดันเครียดเพราะว่ามันจะต้องคัดออกไง แล้วก็ผ่านเข้าบ้านแค่ยี่สิบคนเขาก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งเหมือนกันแต่ว่าเขาดันตอบคำถามแล้วมันตอบไปแล้วอ่ะพูดง่ายๆก็คือตอบไปแล้วออกทะเลไปเลยอ่ะ จริงๆง่ายๆเลยก็คือขอโทษผมไม่ทราบจริงๆว่าบางบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบแต่ผมขอโทษด้วยนะครับกับสิ่งที่ผมทำต่อไปผมจะไม่ต่อให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้อีกนะคะ ก็นั่นแหละค่ะแต่เข้าใจความรู้สึกนะครับว่าดูท่าทางน้องเขาดูซีเรียสมากแล้วก็ดูเครียดเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยพี่เต๋าก็ไม่ได้เป็นคนถามคำถามนั้นแต่ได้เห็นเขาแล้วก็พฤติกรรมเขาที่เราเห็นในวันนั้นเนี่ยก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งเป็นคนน่ารักคนหนึ่งทีนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของคอมเมนต์ของทางชาวเน็ตกันนะคะคุณผู้ชมนะคะ ก็ชาวเน็ตก็บอกว่าผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปครับจำไว้ว่าเป็นบทเรียนเป็นกำลังใจให้นะครับ เราสนิทกับเขาแต่เขาจะสนิทกับเราหรือเปล่าแล้วก็มีเครื่องหมาย question mark นะคะ แล้วกรรมการรู้ได้ยังไงถ้าเขาไม่เอามาบอกแล้วถ้าเขาโอเค เขาจะเอามาบอกทำไมนะคะต่อให้เป็นหรือไม่เป็นการวางตัวคือสิ่งสำคัญครับอันนี้โลกออนไลน์เนาะโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กคนนี้เป็นเด็กน่ารักค่ะเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งแล้วก็เป็นเด็กที่ nice คนหนึ่งแล้วก็เป็นเด็กที่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากๆส่วนในเรื่องของการเก็บตัวเราก็ไม่ได้ไปแต่เราได้เจอวันนั้นแล้วเราก็บอกว่าเออเขาเป็นคน nice แล้วก็เป็นคนที่โอเคมากๆไม่เป็นไรค่ะลูกนะคะชีวิตของคนเรามันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไรค่ะนะคะพี่เต๋าก็ยังเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เหมือนเดิมนะลูกนะไม่ต้องห่วงนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาค่ะนะคะ ยังไม่พ้นในเรื่องของเวทีประกวดนะคะเมื่อกี้เป็นเวทีประกวดผู้ชายทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของเวทีการประกวดเวทีผู้หญิงกันบ้างล่าสุดนะคะพี่ป้อมวินิจนะคะ makeup artist มือหนึ่งของเมืองไทยนะคุณผู้ชมนะคะได้ไปออกรายการของเอมมี่ใช่ไหมคะ เอมมี่นะคะอดีต MissUniverseThailand ปี สองพัน สองพันสี่ นะคะเอมมี่มรกตกิติสาระนะคะซึ่งเอมมี่ก็ได้ยิงคำถามเกี่ยวกับพี่ป้อมวินิจนะคะว่าหน้าเบ้าหน้าเบ้าหน้านางงามคนไหนเป็นเบ้าหน้าฟ้าประทานถูกต้องไหมลัน เบ้าหน้าฟ้าประทาน พี่ป้อมตอบแบบไม่คิดเลยเขาตอบเลยว่าฟ้าใสปวีณสุดาดูอิงนะคะมีรูปฟ้าใสไหมลูก นะคะ จริงๆคนนี้สวยมากนะฟ้าใสเนี่ยสวยที่สุดเลยนะหน้าโน่สวยมาก พี่ป้อมบอกว่าหน้าสองข้างเนี่ยเท่ากัน จมูกเล็กแล้วก็แต่งแล้วไม่ได้ดูเป็นฝรั่งเลยแต่ก็ยังดูเป็นเอเชียนะคะแต่เราก็ต้องยอมรับนะว่า สวยจริงแล้วเอมมี่ยังถามต่อใช่ไหมลันว่าถ้าเกิดอยากจะให้ใครกลับไปประกวด Miss Universe ใหม่เขาก็บอกอยากให้ฟ้าใสกลับมาแก้มืออีกครั้ง นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่า ฟ้าใสเนี่ย วันนั้นเนี่ยเสียดาย พี่ยังเสียดายเลยเพราะจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยเราพูดกันตามตรงนะ ตุ่นสีก็สู้ฟ้าใสไม่ได้นะ ตุ่นสีนี่ไม่ได้เลยนะเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของคำตอบใช่ไหม ว่าให้เลือกซ้ายหรือเลือกขวาระหว่างความปลอดภัยกับความเป็นส่วนตัว น้องก็ไม่ได้เลือกใช่ไหมน้องเลือกทั้งสองอย่างใช่ไหมลันน้องเลือกทั้งสองอย่างซึ่งมันก็นิดเดียวเองนะคะแต่เด็กคนนี้สวยจริงสวยมากหน้าฟ้าประทานจมูกเล็กจมูกสวยนะคะตา ตาสวยหน้าสวยครบเครื่องนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่คนอยากจะให้กลับมาประกวดใหม่แต่ก็คงจะยากแล้วสำหรับ Miss Universe เนาะโอ้เขาคงจะยากแล้วสำหรับ Miss Universe นะคะก็นั่นแหละค่ะก็เป็นความประทับใจของพี่ป้อมวินิจเนาะ พี่ป้อมวินิจซึ่งเป็น makeup artist ในปีนั้นพี่ป้อมเป็นคนเนรมิตหน้าให้ฟ้าใส ในการประกวดที่เมืองไทยด้วยรู้สึกเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะนะคะแล้วพี่ป้อมก็ไม่ได้ทำแล้วตอนหลังก็เป็นเขาก็ให้ช่างกงช่างกองคนอื่นมาทำแต่พี่ป้อมนี่ก็เพื่อนพี่เต่าเหมือนกันนะคะเป็นคนที่แต่งหน้าทำผมแต่งหน้าเก่งแต่งหน้าเก่งแล้วก็มีเทคนิคเยอะแยะมากมายเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเต่าเชื่อไหมฉันแต่งหน้านะกรุงเทพภูเก็ตนะหน้าละห้าร้อยฉันต้องขับรถตู้ไปเลยนั่งรถตู้ไปแต่งอันนั้นเชื่อป่ะ ก่อนก่อนที่ฉันจะดังขนาดนี้ได้ฉันแต่งหน้าหน้าละห้าร้อยอะเต่ากรุงเทพภูเก็ตนั่งออกขบตะขบตลับหลับตะนอนไปอะแต่งไปที่ภูเก็ตอะเหมาแบบเหมาเหมาแบบเหมาสนั่นเลยสมัยก่อนช่างแต่งหน้าทุกคนก่อนจะดังได้ก็จะมีวิบากกรรมเหมือนพี่ป้อมหมดละค่ะนะคะก็จะได้ราคาถูกๆก่อนแล้วก็มันก็สะสมบารมีสะสมฝีมือมาแล้วจนมีลูกสาวเป็นชมพู่อารยาเนาะแต่งที่เมืองคานแล้วก็พี่ป้อมก็โด่งดังออกผลิตภัณฑ์มาอย่างเยอะแยะมากมายนี่แหละค่ะกว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จก็ต้องลำบากมาก่อนแม้กระทั่งช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของเมืองไทยอย่างป้อมวินิจนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้นี่เลยน้ำพริกครัวเจ๊แอนนะคะแอนโทเนียโพซิลออกน้ำพริกมาห้าสูตรห้ารสอร่อยนะ อร่อยเลยนะพี่เต๋าเข้าโปรก่อนแล้วกันนะคะสี่กระปุกสามร้อยเจ็ดสิบสแกน คิว อาร์ Code สั่งได้ก่อนเลยสี่กระปุกสามร้อยเจ็ดสิบสแกน คิว อาร์ Code สั่งได้ก่อนมีห้าสูตรห้ารสน้ำพริกกากหมูอร่อยมากน้ำพริกเห็ดเข็มทองต้มยำไม่มีเนื้อสัตว์นะคะอันนี้น้ำพริกแซลมอนไข่เค็มนะคะเนื้อแซลมอนอัดแน่นแล้วก็มีเนื้อไข่เค็มคลุกเคล้าน้ำพริกอกไก่กินได้กับทุกเมนูน้ำพริกจริงจังหมาล่าแซ่บนัวใส่เนื้อปลาจริงจังนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หมาล่านิดนึงแต่ว่าอร่อย อร่อยไม่รู้ว่าน้ำพริกหรือ snack ฉันนึกว่า snack เพราะเปิดแล้วทุกคนกินแล้วเพลินเพลินเพลินฉันนั่งจกตั้งแต่แจ้งวัฒนะยันรามอินทราน้ำพริกยังไม่หมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะทุกรสชาติอร่อยมากๆเลยสแกน คิว อาร์ Code กันได้เลยนะคะสี่กระปุกสามร้อยเจ็ดสิบรีบสั่งนะคะสำหรับน้ำพริกครัวเจแอนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ